คุยกับมาเหลืองๆงามงามจนซ้ำมาแล้ว
เอา ไปไปกินข้าวกินข้าวแล้วลุยต่อลุยต่อ
มามา
มาครับมามา นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
พอตั้งแต่ตีสี่คน
นี่นะนี่ซ้อมซะก่อนนี่
โว้ก็เบิดมันก็เบิดด้วยแล้วก็ไปกินขี้ป่า
ก็คือวาวคือ
ฮะส้มปลาดูเขาส้มปลานั่นนะอยู่ในหน้ารถผมนะครับคันแดงนะเอามาเบิ้ลหอเลยครับ <laughs> มันมันสีส้มมันสีเสีย อ่าอ่า
มาปานวด
ครับผม
ลุยลุยนี่ต้มปลาโดพร้อมนี่
โอ้โหของกินหลายของกินหลายพ่นใต้บ่อแล้วจะมีอีกใช่ไหม
อือหือครับ
นี่เบิ้ลได้ครับมาได้ครับ
ครับ
คือปลานะ
ก็มาได้ครับ
เขาส่งเขาก็ส่งแม่ไล่กินเขาเนี่ยส่งแล้วบอก
โอ้คือปังอย่างวะ
ไปตกปลาไปตกปลาได้เห็นต้มไก่
เอายังไงเนี่ย
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เอ๊ะครับ
นะรัก
ลูกพี่เลย
ขอน้ำคนนะครับ
ชกอย่างเดียว ส่งส่งไล่กินเขาดู
กินเลยครับปลาสลิดครับ ให้อิ่มได้ครับ
โอ้ตริกโอ้ตริกตรงหาตัวนี้
พูดพูดครับบังไงครับอยู่พุ่นครับ บังไงอยู่พุ่นครับ
มาเด้อแม่ครัวกินข้าว
ครับครับ
เอาโทษครับมือมือต้มไก่เอา เอาครับอันนี้เอานี่ไปเอาเอาถือนะ
เห็นแล้ว
รับรับนะครับรับนะ
เอานี่นี่นี่เอาลงนี่ก็ได้
อืมพี่น้องมาจุ่มนี้ไปต้มไก่ อ่ะแบ่งไปแบ่งไป
เอานี้เอาเด้อ
หลัก
ของปลาอยู่ที่นะ
เอาปลาครับ โอ้ปลาสลิด
แล้วปลาข้อกินอย่างกินสปูนบอก
บักใหญ่ตะลัก
เอา
อะไรพี่
ปลาข้อกินอย่างสปูนบอก
ปูนใช่ ผมใส่ทุกอย่างลงไป ทีแรกมันดันน้ำมากบยางไม่เอา
ให้เลยครับป้าป้า ขอทิชชู่จักอันนะครับ แค่นั้น อันนี้ก็พอ
อืมครับ
โอ้บอกงูหูของแท้เลย
อืมพวกอีกเดียว
แบบ
ว่าติด รัดแต่แบบตู้
กัดแรงบัก
ลุ่มครับ
กลับไปซ้ำอีก
ลุ่ม
เอาใหม่มันซ้ำ
มาไปอยู่ครับ
ดูใจ
กบยาเบา
ดูใจ
มันกินต้องอาจารย์ให้กันหน่อยโดนอธิบายเขา
เนาะ
เจ้ากบโยมปีหรอวะ
หมูมีมันมีคอยมีแต่กบอันที่อย่างก็ที่ครับนะ
มีอยู่ครับ
แก้ขัน
ไปก็มีอยู่ครับ
ถ้าผมไปนะครับตอนได้
เฮ้ยหมดต้องดอกกูกำลังจะลอยลำมันต้องเอามาจาก ดูตีปลาข้อ
ตะลักยานเสียแซมแล้วนะฮะ
ตกใจจากป่าผมอีก
น้องรักน้องรักคนยันเสียแซมนะบากคอใหญ่ เป็นไผ่อันนี้บอกตัวใหญ่แค่นั้น
มันหายากนะใหญ่ขนาดนั้น
แม่น
เนี่ยไม่ใส่มา พี่นกบอก
ลงหมายเดียวนั้นเลย
ลงเดียวเลยแล้วเขาอ้อมที่อยู่
หมายเดียวเลย ลงหมายเดียวเลย
นั่งยังพอหันร้อยเก้าเลยเลย
ไก่
โอ้มีผมย่างไก่ผมมงไป
แม่
ทางผมอยู่บ่
ฮะ
ครึ่งนองก็ได้ผมย่างฮะ
โอ้ถามมารักวันนี้อ้อมไป
ย่ากับช่างดีแหละสองคนนะยืนปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
สกายลงฝั่งไหนวะ
ลงไปข้างหลัง
ข้างหลังพุ่น
จอดมอไซค์ฝั่งที่เขาจอดนะพูดเลยยังอ้อมขึ้นไปฝั่งที่ไอ้จอดคนละฝั่งอยู่ย่างกับคิวมา
แล้วหมามันสวยจะฝั่งนั้นโคตรสวยเลย
ผมจะมาแล้วฟังผม
ปลาซู
อันนี้
เรือในฝั่งนี้
อันนี้กูอ้อมมาฝั่งอ้อมมาฝั่งนี้แต่มึงโทรก่อนเลยมากินก่อนแล้วก็ลงมา
ก็น้ำหมดรถเลย
ชิมส้มส้มปลาโด
ปลาหนวดมันกลัวไม่ได้กินนั่นขี้ปลาเลยเนาะผมไม่ได้กินมาหลายปีแล้วกินก่อนเนี่ย
บอกครับผมผมอยากกินอยู่
ส้มส้ม ส้มปลาโด แซ่บแซ่บ
มันไม่ค่อยมีไผ่ก็จะกินนะ
แบบนี้บอก
แม่หมกที่ปลา
อันนี้ฮัน กับข้าวแกะอันที่เพื่อนแถมเพื่อนให้กับข้าวมานะครับ
เขาบอกยิ่งไปไกล
เป็นแจก
ที่แล้วกูไปไหนกูคือไปจะมา
ยังไม่มาแบบนี้
เออปีกูไหนไปบ้านแม่กู
จะเจ้าไปไหนนี่
น่าจะไปบ้านแม่
เมื่อบ้านเรา
จะไปตึกประตูเลย
ปีกาย
แม่ล่ะ
มีคู่ปีบลักทรงเต่าเนี่ย
มีไก่มีไก่
เล่นปีกูพี่แหละ
เพราะว่าปีปีก่อนนู้น ป่องแชมป์เด้
กระสู้ตัวเดียวฮะ
เออ
ลากอ้อมหนอง น้ำเต็มท้อง
เนาะถามบักปิวเขาเขาจอดเรือตีอยู่สามสี่ลำนะผมขับไปผ่าแล้วก็ตีผ่ากลางเลย ไม้เดียว
ตัวเดียวนั้นพร้อม
อืม ลูกนี้เอาเรือไปลักดีกว่าแต่ที่ขันพายก็เลยที่ขันลง
เออหมูโบ
มันไม่มีมอเตอร์ไกด์ความหมายฮะ
หมดแล้วเรือคายักผม
ว่าบอกเอาแล้วมันลงแล้วคนเดียว
เรือนะเรือเรือต้มนะตอนที่เขาซื้อมาจะเรือนะลงตอนนั้น
นั่งเรือ
มันไม่มีมอเตอร์ไกด์ที่เก็บพายความหมาย
นั่งกับมนวดสองคนเกือบจมเรือ
จะไปก็มี มีแต่แบต พอปากกาซาไปแล้วเหรอ
ถ้าบอกปิว เขาต่อไฟฟ้าเข้าไปแล้วบอกมันปีนั้นที่มันเราไปมันบนไฟเนี่ย ก็มองที่เขาจัดงานแล้ว
แม่นปีนั้นมันยังบ่มีไฟ
ปีที่กูไปครับ
ที่มันลัก
ก็จะนั่งท่าแล้ว
อันนี้ก็เลยเอาไปซื้อของให้โรงเรียนบอก
เขาไม่รู้
กูก็ไม่รู้นะ นะครับหมาตัวนี้นะ ตอนนี้น้อยให้มัน
โอ้ย
เข้าไปในท้อง
อืม เขียนถูก
เม่งอยู่อยู่บ่เบ็ดมัน
เอาเป็นอย่าง
เนี่ยเหม็นนะตัวบอก
มันกินเข้าไปเลยผมก็มาสายเอ็นโผล่มาข้างนอกปาก ลอกเลย
และตัวข้องนี่อย่างไร
โดนโดนขบครับ
อายุมาล่าขายของเลยเนี่ยบอกกัดคน
เปลี่ยนสายกลับทาง
ผมว่าเปลี่ยนสายใหม่มัน
มาล่าขายของไล่คนบ่ไหว
เอาที่พ่อไปเอาไปดูเนาะ
บริขายของเลยดิ
เพื่อผมล้ม ที่ปองได้
เอาแค่ปากคอเอ้ยขอให้รางวัลเดียว คนนั้นเขาให้คนรางวัลเดียว
เอาเหรอ อ๋อถ้ากระสูบผมไปตกกระสูบทำไมล่ะทีนี้ผมนอนเลยถ้างั้น
ต่อให้มึงได้กระตุกใหญ่ก็ต้องเลือกเอาว่าจะเอาแชมป์อันไหนนะความหมายเลือกได้รางวัล
นอนจังไหน นอนจังไหนตั้ง
เอา
เดียว
ตั้งวงท่าเลยแหละ
เออได้คนละอัน
อืมอืมอืม
แม่น
ถ้าถ้างั้นผมตกได้ผมก็ไม่เอาเลยให้ละลันไปเลย
ตั้งวง
เอออย่างนั้นจะได้ให้คนอื่นรับแทนแบบ
อืม
ตั้งวงทาเลย
นี้นะ
สังวง
อย่าเพิ่งนอน
ไม่ผมจะไปตีดัมมี่ไงเล่นดัมมี่
เพราะถ้าถ้างั้นถ้างั้นคิวแล้วเนี่ยไปตกกระสูบได้เนี่ย
แอดมิน
ซิวไหนผมจะเอาโลโซอยู่
อยากพอพอละ
โอ้จะเอาอันเหยื่อเม็ดคิโตลิสลงอยู่ได้เนี่ย
กระตูบน้ำแห้งแล้วบอกในสระ
ตูด
ไป
สระที่ตั้งว่ากระตูบน้ำแห้งแล้วต้องไปเบิ่งดู ทันอยู่บอก
เขาลังลงแหเขาลงด่าง
อืม
บอก
อืมไปแล้วว่ามีอยู่อยู่เฮือนว่ะ
เออรักกัน
ไปเอาปลาไปเอา
โตโลสองโตเราว่าจะเอาวะ
ไปเอาปลาห้วยก่อน
อ่าหัวน้ำมันแห้ง
บอก
อืม
ขวดน้ำตกแบบนี้นะ
คือเด็ดครับแก้ขนาด
โอ้อิ่มขอบคุณครับ มันมันมัน อิ่มเขาแล้วก็ลงระบาดในลุย
ไปเช็ด อันนี้ของไผ่ก็บดวน
เอาลัน
อ๋อพี่อัน
ซื้อมาแต่ ยาย
อ๋อนึกว่าตัว
ยายยายอยู่นาแก้วเขาทำขาย
นึกว่าเจ้าเฮ็ดแบบเอามา
ใช่ไหม
ยังฮานะ ที่สั่งซื้อมากินเนาะในการ มันจะต้มหลายมันตากแดดเนี่ย
หาที่ไปหาที่ไปคืออยู่บ่ถือ
วัดอยู่แล้วตัวนี้
ถ้าเอื้องมันหลาย เป็นไร
ไปจนหมด
จมน้อง
ระยะก็ได้ไปจนมาเขาให้รางวัลหรอ
อืม
อืมมีรางวัลไป
ก็บอก
มันนี่บอก
อืม
ไปขึ้นรถบานวดไปบนรถยนต์มาเนาะ ลงมาตอง ลายแห้ง
งมเลยบ่
ลงมาตองลาย